เข้าไปที่การตั้งค่า เปิด Wi-Fi ค้นหาชื่ออุปกรณ์ให้ตรงกันนะคะ ใส่รหัสผ่านค่ะ 12345678 ค่ะ ลูกค้าโหลดแอป EZMira นะคะ กดตรง EZMira App ค่ะ ชื่ออุปกรณ์เหมือนกันนะคะ และกาติ๊กถูกค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าใช้อินเทอร์เน็ตบ้านนะคะ ก็ใส่รหัสผ่านของลูกค้าได้เลยนะคะ กดตรงที่ More ค่ะ หลังจากนั้นเลือก EZMirror การสะท้อนหน้าจอนะคะ กดไปที่จอภาพไร้สายและกาติ๊กถูกนะคะ ชื่ออุปกรณ์เหมือนกันนะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้ฉายภาพหน้าจอแล้วค่ะ